เอาแล้วครับพี่น้องงานงอกอาจารย์สร้างแล้วครับตอนนี้
งานกวดหัวกวดหัวแล้ว
กดหัวรัดแล้วเอาเหรอ
เออฮะ
คำสั่งด่วน
คำสั่งด่วนด่วนแบบ
คำสั่งด่วนฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าเลยฝนตกวังใดเนี่ยฟ้าฟ้าเรียบน้อยเดี๋ยวฟ้า
ซ้อนุชไหมเจ๋งไงไหม
เออ เอาเลยบัดเนี่ย
รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จหน่วยสองครับ
จัดหนักจัดเต็มพะนะ
หัวจะเกิดขึ้นมาหันนี่ไหม
ครับ
วังใดเนี่ยวังวัง
บางบางฝนตกมาหันนี่มี
เนี่ย
เออ
สิบนาทีนี่ไหม
คุยกันว่าหัน
เออแต่เอาก็คือเอาไปสิอีเลียจากทุกอันเลย
เนี่ย
อ่า
เมียน
ไปจัดเลยสั่งรถใหม่เลย
ก็คือมือไปซื้อรถแห่แหละ
วันเวลาจัดสรรมานี่
วันเวลาจัดสรรไหม
นี่วันเวลามันจัดสรร
เนี่ย
ไม่ต้องคุยกันโดน
มาสิดอก
เนี่ย
เออ
ตกลงก็เอาเลยโอเคก็จัด
ครับพี่น้องเป็นนิมิตหมายอันนี้ของ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพนแพงครับ ก็คือรถแห่ลำเพลินเตยเสด็จหน่วยสองเป็นสิบล้อ
ในสองครับ ไปสั่งรถสิบล้อมาเฮ็ดเลย
ครับ เป็นระบบใหญ่ที่สุดของชอช้าง
แมน
ถือว่าเอาเป็นขั้นนี้ไปเป็นระบบใหญ่ที่สุดตั้งแต่ชอช้างทำมาเลย
แมน
อ่า
แมน เขาว่าคิดไว้แล้ว
นี่
อืม
คิดไว้ว่าแต่เจ้าของเจ้าของอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดอยู่แต่มันขึ้นรถเจ้าของมาได้
สามารถอ้างได้เลย
อื
อืมสาว
ม
ใส่สมองน่ะมันคิดไว้หลายอยู่
ทุกคันที่ทำมาไม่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 ระบบใหญ่เหมือนคันนี้เอาเอายังไง
ที่ที่เฮ็ดน่ะ
คันแรกของอาจารย์เล่นบ่
เมียน
ที่เป็นระบบใหญ่ที่สุดของชอช้างเนี่ย
เมียน
แม่น
เมียน
เอาแล้วภูมิใจแล้วเว้ย
<laughs> ก็คือคร่าวๆก็จะเป็น
เข้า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 
power หม้อแปลงไฟทำเฟส
แม่น
เอ่อเพราะเอ่อลำโพง
ลำโพงนี่เป็นร้อยเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดสองนิ้วทั้งหมด
ไว้เจ็ดนิ้วเจ็ดจุดสองนิ้ว อ่า
ที่เป็นจากดอก
หม้อแปลงตัวไหม
ที่เป็นจากดอก อ่ากลางจากดอกเบียดจากดอกเดี๋ยวก็ยังมาค่อยมาคุยกันอีกทีนึง
ครับ
มันอยู่ในหัวนี่แหละ
ครับ
คือโอ้ยก็คิดคนหนึ่งก็คิดไว้เนาะคนหนึ่งมา
บอกกันแล้วครับเพิ่ง เพิ่ง
ฟ้าพาลงบาทเดียวเนาะ
อันนี้ผมเป็นบอสโจคุยกับอาจารย์สร้างนะครับ เมื่อกี้ซ้อนุชโทรคุยกับอาจารย์สร้างนะครับจังบอ
สั่งเลยว่าเอาเอาดีสุดเลยแล้วท่านว่า
อ่าเอาดีสุดเลย ครับ
คักยี่ดิสุดยอด
ครับ
สั่งคำสั่งสั่งคำสั่งด่วนมาเลยบางใดเนี่ย
ครับ
เงินฟ้าพาเลย เอาเอาเอา
โอ้ยแต่ว่าร้อยเจ็ดสิบอยู่บ่มาตรฐานทั่วไปบ่
บัน ผมบ่แน่ใจ
อ่าอาจจะร้อยเจ็ดสิบแล้ว
ครับ
นี่อย่าง
บัตรบัตรเข้างาน
การทำงานจริง
อืม
บางใดนี่เพิ่นตื่นนี่อย่าง ตื่น
ตื่นเต้นตื่นเต้นก็นุ่มโจก็เป็นอาจารย์สร้างกันแหละเบิ่งคำหัวใจด้วยตุ๊บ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 เลย
แม่นโอ้ งานใหญ่งานใหญ่เข้ามาอีกแล้ว
บอกก็คือก็คือขั้นบริเฮ็ดแต่ส่วนมากก็คือมัน ติดด้วยปัจจัยเนาะเดี๋ยวพอดีเอาระบบใหญ่ระบบสุดหรือว่า
แม่น แม่นแม่น
รถก็เฮ็ดมาแล้ว
อืม
แล้วก็เขาก็ได้มาเสริมเติมแต่งอันนั้นนี่อันนี้คือจีมากอกอใหม่เลย
แม่นก็ขึ้นใหม่เลย
กอไม่ออกรถเอาออกหัวกะซีมาเลย
คือเอาหัวกะทิมาก่อขึ้นมาทั้งหมด
ส่วนบอดี้จีไปเฮ็ดอยู่อูใดเดี๋ยว จีเป็นโมเดิร์นบัสจีเป็นอูประภากรจีเป็นอูประวิทย์หรือว่าจีเป็นอยู่ไสกะกะค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันครับค่อยชมต่อไปเดี๋ยวให้
อ่าเรื่องบอดี้
คันแรก
ออกแบบก่อนออกแบบก่อน
ระบบ
อ่า
ออกแบบการวางตู้กัน
เสียงคันแรกเนาะ ระบบเสียงคันแรกที่เอียงก่อน คันใหญ่สุดระบบใหญ่ที่กันยา
เออระบบใหญ่สุดของชอช้างเลย
อ่า
ของของผมเด้บ่แม่นว่าของคือ
บอกของของระบบชอช้าง
ของเจ้าช้างเด้
เออของระบบชอช้าง
เราก็พูดถึงระบบชอช้าง
เออ
เออ
อย่าเอาอย่าเอาไปเทียบกับฝั่งอื่นคนอื่นของเขา
เออ
คันแรกที่
ของเขาใหญ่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 ก็มี
ระบบใหญ่ที่สุด
เออ
อันนี้ของของ
ของชอช้าง
แม่น
เออ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอ๊ย
บอกของเรานี่แหละเราแข่งกับเรานี่แหละ
อ่า
อืม
แม่น
อาจารย์
อืมอืมอืม
แม่น
เราพัฒนาของเราเนี่ย
แม่น
อืมอืม
เออ
เพราะว่า รู้สึกว่างาน ค่อนข้างจีอัง
แม่น
ครับ ซ้อนรถกันรับสายคู่มือ กับติดแล้วติดแล้วแล้วเสียดายคำว่าติดแล้วนี่แหละ
แม่น
แต่ก่อนมีชบาแก้วก็ย้อนคำว่าติดแล้วติดแล้วนี่แหละ
แม่นก็เลยก็เลยได้เฮ็ดเดี๋ยวบาแก้ว
เออ
อืม
อืม
เออ
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็โทรคือเก่าล่ะคักคือเก่า
เออ
สายเขาคักคือเก่าล่ะ
ครับเอาพี่น้องล้อล้อรุ่นล้อชมว่าหน้าตายี่เป็นออกมาแบบใด
แม่น
ระบบเสียงจีดังว่าจังไง ครับส่วน คันเก่านี่ก็ไม่ได้น้อยหนายังก็คือกี่ ไปเฮ็ดซูเปอร์ไฮล่าสุดแล้วก็ยี่ไปเฮ็ดดักตู้หมุนออกข้าง
ดัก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 หมุน ตู้หมุน
ตู้หมุนออกข้าง
ตู้หมุนมาแรงเนี่ยตอนนี้
ครับ คันเก่ากับยี่อัปเดตคือกัน ครับ
คันนี้ก็ที่ตู้หมุนนี่สิบล้อนี่
แมน
ก็ต้องหมุนละ
ครับ
หืม
ถ้าจะไปจอดเลนกับหมุนนั่นละ
แมน
เรื่องศิลปินนี่บ่ต้องห่วงครับบอสโจแล้ว
เอิ้นว่าตู้หมุนแม่นบ่อย่างนั้น
เออเขาเขาหมุนเขา
เอียก็เขาเอิ้นว่าว่าไง
ตลาดมันหมุนแล้วแกก็ต้องหมุนตัว
หมุนท้ายหมุนท้ายหมุนท้ายเพื่อเวลาคนอยู่ทั้งข้างรถข้างยังแบบเวลาเพิ่นจัดงานส่วนมากเดี๋ยวนี้บ้านเขามันบ่ได้เฮรอบหมู่บ้านคือเขา
แม่น
ตอนนั้นมีได้จอด
นี่ก็ส่วนมากที่จอดเล่น
เออ
นี่มันบ่ค่อยได้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
และเป็นตู้หมุน
อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อนฮะมันมีอย่างดีก็หมุนนะฮะมันมีอย่างเดี๋ยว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 ให้ให้
อ่า อืม อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้
แต่ว่าคำสั่งคำสั่งได้ได้รับมาแล้วเพิ่งวางสายกันเมื่อกี้นี่
ได้รับโจทย์แล้ว
จากซ้อนุชเลยครับ
มี
บอสโจถามว่าอนงจะทำไหมว่าท่าน เดี๋ยวขอคุยกับอาจารย์ช้างหน่อยท่านว่า
เนี่ย
อาจารย์เฮ็ดเลยเด้อท่าน <laughs> บัตรจีว่าไหม ปา
<laughs>
ด
มันบ่ได้เบายากเด้
เออ
เฮ็ดคือเฮ็ดได้แค่นั้นเด้เก่าวันนี้แล้ววันเวลามันเป็นตัวจัดสรรนี่แล้ว
เออ อืม
แม่น
อ่า จะได้กฝากไว้นำอาจารย์คือเก่าล่ะครับ
ครับ
ทุกเรื่องทุกอันใดก็ได้มันดีดีบ่
อืม
ก็เฮ็ดว่าก็
ดีก็
อืม
ดูแลกันอยู่ซื่อดอก
ศิษย์มีครูไหม
อืม
อ่าศิษย์มีครูอยู่ไหนก็เจริญครับอ่าศิษย์บูชาครูอยู่ไหนก็เจริญครับ
อืม
หรือว่าคือนุ่มโจไว้ว่าแต่มือแรกจนฮอดมือนี้ละ
อืม
เออก็คือฝากฝังไว้กับอาจารย์แล้วแล้วเราเราจะนำชื่อชอช้างนี่ไป กระจายไปโปรโมทให้อาจารย์ไปเฮ็ดให้เข้ามาชอช้างยิ่งใหญ่กระจายขึ้น
อืมอืม อืม อืม ถึงเวลาแล้ว
อ่า
ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาจะได้ออก
ถึงเวลาก็ได้ออก
ออก ออกลงออกสนามใหญ่แล้ว
แล้วระบบเสียงของสาวน้อยนี่จะคลอด
เออ
ยี่สิบสี่ กันยายนงานแรก
ครับ
แล้วบัดนี้หลังจากนั้นพี่น้องจะได้เห็นเห็นแล้วปุ๊บบัดนี้อาจารย์โอ้ยผมว่าอาจารย์จะได้ขายของก็ไม่น้อย
นี่แหละที่พี่น้องเห็นผมซื้ออันนั้นโอ้ยเวอร์ว่าไปซื้อไม้อันนั้นใส่ไปซื้อเฮ็ดอันนั้นแม้แต่แต่งรถไม่ได้ใส่ยางรถไม่ได้ใส่ล้อรถก็คือเราพาเฮ็ดมาที่มันบ่มีปัญหา
เป็น cover ต่างๆ ทำไมใช่
มันดี
ใส่แบบมันใส่แบบสบายใจไหม
เออ
งั้นมันถึงสิแพงก็จริงอยู่แต่ว่า มันใส่สบายใจไหมยามเราเฮ็ดซาวเราก็เฮ็ดง่าย
อืม
เราเฮ็ดง่ายเราเฮ็ดงานง่าย
จังอยู่ถึงรถสาวน้อยยังรถจ้อช่างนี่ครับคอดกับตัวแล้วแต่ก่อนเขาซื้อได้สามหมื่นแปด
แม่นสาม
มือสองนี่น่ะก็ใส่ซองตัวของทีไหม
มือสอง เมื่อเมื่อก่อนที่มันออกมาใหม่ๆตัวละเป็นแสนมาเนี่ย
เออ
พอเด้อคอนโทรเรือ
อืม อืม
ก็กะตอนนี้ก็มาใส่เป็นมือสองก็ถือว่ามัน มันก็ก็ดีนะ มันมันดีถือว่ามันดีละตัวนี้
ครับ
ใช้อยู่
ครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับช้างออดิโอกับสาวน้อยเพชรแพง
สามคน
แม่น
ครับ
เอาเลย
นี่แหละครับคุยกัน คุยกันจังซี่แหละอีเฮ็ดรถเฮียเนี่ยมานั่งคุยกันจังซี่แหละ
เอาไอเดียมันบันเจิดอย่างนี้เลยอาจารย์
อ้าวนี่แหละก็เอากลางเดินจังซี่แหละบ่บ่ต้องพิธีรีตองอย่างมากมายดอก
ครับ ครับ
แม่นบ่แม่นไปบ้านก็ไปนั่ง
แม่น
คุยกันก็เฮ็ดเลย
คือความตั้งใจว่าจะเฮ็ดแล้วต้องไปสุด
อืม
คืออาจารย์ยันว่ายังก็ไปให้สุดแล้วไปหยุดที่บ่าวไก่ท่าน
เอา เพื่อซั่น <laughs> โอ้มันสุดแล้ว
<laughs> สุดแล้ว
<laughs> นี่แม่นคืออีแม่นคือความละวานนั่นแหละ
ครับ แต่อันนี้
อืม
บ่ได้ไปจบจากคันดอกคันที่อาจารย์สร้างมีแต่มีงานไปหน้าเรื่อยไป เห็นปะ
ก็ก็มีมีอยู่
เห็นไหมวะ
ครับก็บ่ได้ว่าดีกว่าหมู่ดอกแต่ว่ามันน่ะกันก็พอไปได้
ครับ ครับ ครับ
อือพอพอม่วนได้
ครับ เอาฝากพี่น้องครับ เราเป็นคอยเคลียร์คอยเป็นแรงใจให้สาวน้อยกับชอช่างอยู่คือเก่านี่แหละพี่น้องครับ
แม่น
แต่สำคัญนี่มือแรงนี่มาหลายๆอยู่ตลาด
มาเด้อมาตลาดพันล้านฝนตกแล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็ดี
พันล้านนี่ฝนเสาแล้วครับนี่
จักหน่อยก็ดีเช็คซาวด์เลย
ครับ เอาเป็นว่า
เยี่ยม
หมีแท้รถแห่สาวน้อยหน่วยสอง
มีแต่ว่าเพิ่นการันตีมาแล้วเพิ่นคำสั่งมา
เบื้องบนส่งมาแล้ว
ด่วนๆเลยมื้อใดนี่แหม
เบื้องบนสั่งมาแล้ว
เออ
บ่แม่นบ่บ่แม่นนุ่มโจว่าได้นี่ซ้อนุชว่าได้นี่
ด่วนสั่ง บ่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 แม่น บ่แม่นสั่งกับอันอันหนุ่มโจเด้
เออ
แล้วโทรมาสั่ง
<laughs> น้ำหาเฟียดกันอยู่เรื่องนึงโดนแล้วท่าน
นำหาเพชรกันว่ามัน
มีการไปถามหาเฟียดก็อาจารย์อึ้งพุ่นน่ะจังว่าเออ
เออ ที่อยากอยากคุยเรียกเนี่ย
เออ
อยากคุย
บอกเพิ่นก็ก็ว่าเพิ่นยี่บ่ถามมัน เพิ่นอาจเทียน เพิ่นอาจเทียน ดีเนาะบ่สั่งเจ้าเฮ็ดตั้งแต่หลายๆเดือนพุ่นแล้วขี่มาจอดบ้านเรื่อยๆเนาะ
เออเขาบอกอะ
เซอร์ไพรส์บอสโจไหม
เสื้อไผ่อีกมาดิ
บ่แม่นเราสิเสื้อไผหรือเราถามหาเพชรน่ะ
เออกับบ่เนี่ยอีกดิ
กะซั่นคือบ่ถามนำมันนุ่ม
เออเออ
เออ
โจซะเนาะ
เออ
แม่นบ่
เออ
กะซั่นคือบ่ถามน้ำนวลซะเนาะ
เออ แมนแมน
เออเออไปถามหาเจ้าจารย์อึ้งพุ่นไหม
เออเอาบ่เนี่ยดิ
ธรรมดา
เพิ่นเสื้อไผ่ไปเบนมันบ่กันนั่น
บอสบอสเนี่ย
ฮะครับเพิ่นเลยเปลี่ยนจากเป็นรถแห่เป็นเบนบ่มา
อ่า อืม
เออ
บอสบอสเฟซอาจารย์ช้างอะไรกันไหนที่ถามกันนี้มันบ่อืม
แม่นคนอยู่นำกันไหม
อืม
อืม
ปาด
เสื้อไผ
นั่นแหละ
ไปกับปาดปาดปาดโอ้โหสุดยอดครับ
หรือ เออไปปานนั้น
เอาโอเคครับ
สุดยอดสุดยอดมากแล้ว
ฝากพี่น้องท้ายคลิป
คลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากงานไลฟ์สด อี พี สองครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงปะทะซ่านเล่าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับนำโดยบูธจักรพันธ์ลำเพลิน ปะทะจีซีครับงานนี้มวลมั่นแท้แน่นอนครับ พร้อมกับ หมอลำขวัญใจแฟนๆแม่นจักรพันธ์ครับพี่น้องครับ งานนี้โชว์ยิ่งใหญ่ อลังการครับรับรองว่ามวลมันยิ่งใหญ่กว่า อี พี หนึ่งก็แล้วกัน ฝากไปถึงแฟนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มได้เลยครับ บัตรในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นมีเพื่อนตามเพื่อนครับ วันที่ ยี่สิบ นี้ ยี่สิบ สิงหานี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไลฟ์สดครับพี่น้องครับไลฟ์สดกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์ครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยได้พี่น้องครับนี่เงื่อนไขตามนี้เลยครับไปที่หมองคำว่าส่งข้อความครับพี่น้องครับเนี่ยเดี๋ยวแอดมินกระถายุหันครับเออทักไปเลยนะครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ